สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้ทางช่องของเราก็จะพาคุณผู้ชม ย้อนไปดูรายการที่ไรอัลในวัย 18 ปี บนเวทีดวลเพลงดัง ที่คุณผู้ชมจะเห็นเป็นครั้งแรกที่ไรอัลไม่ใส่แว่นนะครับ ในรายการนี้ไรอัลหน้าตาดีหล่อเหลาเอาการเลยนะครับ มาพร้อมกับบทเพลงฉันทนาที่รัก ทำเอากรรมการอึ้งกับน้ำเสียงกันเลยทีเดียวนะครับ ว่าหนุ่มอายุ 18 ทำได้ขนาดนี้ และจะมีคอมเมนต์จากคณะกรรมการ เริ่มจากคุณเอกชัยนะครับ คำแรกก็คือ อันนี้ผมไม่ได้อวยเลย คือผมเจอเด็กคนนี้แล้ว ผมมีความรู้สึกว่า ตายตาหลับ เห็นเด็กแบบนี้ร้องเพลง ก็คือเขาร้องเพลงเป็นธรรมชาติที่สุดด้วย คือไม่ได้ประดิษฐ์ประดอย ร้องตาม feel ของเขา และจะมีลูกที่มีเสน่ห์ในน้ำเสียงของเขา ในแต่ละอักษร เสียงสูงมีเสน่ห์หมดเลย ไม่มีที่ติ และคอมเมนต์ต่อไปจากคุณฝนธนสุนทรนะครับ ทุกอย่างไรอัลดีหมด แต่คือมีอีกอย่างก็คือ ปรับปรุงทางด้านบุคลิกภาพเท่านั้นเอง อย่างการยืนไรอัลเคยอ้วนมาก่อน และกรรมการได้แนะนำไรอัลในเรื่องบุคลิกภาพ กรรมการได้แนะนำบุคลิกให้กับไรอัลใหม่ และคำพูดของคุณเอกชัยได้พูดต่ออีกว่า ในอายุวัยเดียวกัน และก็ทางเพลงนี้เป็นเพลงลูกทุ่งแท้ๆ ผมว่าเด็กคนนี้น่ากลัวมาก และจะมีคะแนนจากคณะกรรมการ ให้กับไรอัลคนละ 5 คะแนนนะครับ ในรายการวันนั้นคือก้าวแรกถ้าร้องดีก็มีรางวัลนะครับ แต่ถ้าร้องไม่ดีก็มีเงิบ และคุณหอยนะครับ ได้ประกาศผู้ตกรอบก่อน และตกรอบไปก่อนสองท่านนะครับ เหลือไรอัลเพียงคนเดียว ไรอัลได้ชัยชนะไปและได้รับเงินรางวัล 10,000 บาทนะครับ และนี่คือการเริ่มต้นแห่งความสำเร็จของหนุ่มไรอัลในรายการดวลเพลงดังก้าวแรกของหนุ่มไรอัลในวัย 18 ปี ในวันที่ 27 มีนาคม ปี 2564 ที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ และหนุ่มคนนี้ได้โชว์ใบหน้าที่ไม่สวมแว่น ให้เห็นหน้าตาเต็มๆของไรอัลอีกด้วยนะครับ หรือจะเข้าไปชมคลิปเต็มได้ที่รายการดวลเพลงดังทางช่อง 7 นะครับ สวัสดีครับ